สวัสดีครับมื้อนี้พามาเก็บ หมักเหมือดหรือว่ามะเมื่อยครับพี่น้องครับ
บ้านเฮาฮ้องหมักม่วยเนาะ
ให้ ครับผม
ไปกันเลยจ้า
มากันเลยครับพี่น้องครับ
เป็นยาเด้อพี่น้องเขาเพิ่นแก้เป็นยาแก้ปวดเมื่อยสมัยก่อนเด้อ สมัยก่อนคนเอาไปเฮ็ดยาแก้ปวดเมื่อยเด้นี่ เฮามาเก็บหมากมันมื้อนี้ฮะ
ผลเขาก็กินได้ครับเม็ดของเขาครับ
เม็ดก็กินได้แต่เอาต้องเอาไปอันนั้นออกก่อน
กินเมล็ดของเขาครับพี่น้องบ่กิน
เมล็ดทางในเด้อ
แต่ผลของเขากินบ่ได้ครับกินเมล็ดได้ครับพี่น้องครับ มะเมื่อยหรือว่า มะเมือด
มะม่วย
มะ
บ้านเฮาฮ้องบักม่วย
มะม่วยครับบางนั่นครับ
บ้าน บางบ้านก็ได้
บางหมู่บ้านครับ ภาษาแสกนี่ยังก็มะเมือดมะเมือดครับภาษาแสกครับ
บักเมือด ภาษาลาวฮ้องหมักมือม่วย
ภาษาลาว มักหมวด
ม่วยเมื่อย
มัก
หมักมืออันอ๋อหมัก
หมวดภาษาลาวเฮา
ม่วย
ม่วยมักม่วยมักม่วย ภาษาไทยมะเมื่อย
ภาษากลางฮ้องมะเมื่อย
ภาษากลางมะเมื่อยครับพี่น้องครับ
โอ้เก็บเก็บเก็บ
ยุงหลายพี่น้องครับ เก็บก่อนครับ กิน
พอดีลูกค้าในซ่องเขาสั่งเด้อพี่น้อง ต้นต้นหลายๆ
เต็มพี่น้อง
เป็นผลไม้นั่นนี่เอาไปเฮ็ดกินก็ได้เด้อ
เกาลัด อีสานครับพี่น้องครับ
เคยกินอยู่
เกาลัดไทยครับพี่น้องครับ
รู้สึกว่าเจ้าของเคยกินอยู่เด้อ ฝรั่งเคยกินบ่
เคยกิน เกาลัดอีสานครับพี่น้องครับ
ถ้าหากว่าเคยเห็นเขาบ่ค่อยได้เดินป่านะเราบ่ฮู้ต้องเป็นผู้เฒ่าเพิ่นกินแต่ก่อน เขาก็เคยกินครับเคยกินแต่ทางในมัน
เอาไปขั่วครับเมล็ดของเขาครับ
เอาเนื้อออกก่อน
เอาเนื้อเขาออกก่อนครับแล้วจึงเอาเมล็ดไปกินครับ เป็นยาแก้หยังก็ลืมละ
ยาแก้ปวดเมื่อยตามชื่อเลย
ยาแก้ปวดเมื่อยครับพี่น้องครับมะเมื่อยครับ
ยาแก้ปวดสมัยก่อน
เอาเปลือกของเอาเท้าของเขาครับพี่น้องครับเป็นยาครับ มันเต็มต้นเลยพี่น้องคือหมากองุ่นป่าเนี่ย เป็นไม้เถาครับ เอาใส่ถุงเลยจ้ะ
มาเก็บกับคุณหมอเหมือนเดิม
เก็บหมอกับหมออ่อมพี่น้องครับ
โอ้ยมาดามเม็ดลิ้นจือมัน
อ๋อเบิ่งเขาล่นเขาสุกเขาล่นเขาเต็มพื้นแล้วพี่น้องเอ้ยเขาก็สิ นั่นแหละเขาเต็มเขาล่นเต็มพื้นแล้วครับพี่น้อง
ขอจะแปลงร่างเป็นลิงก็ได้
จ้า โอ้ยเขาล่นเต็มพื้น นี่ครับอันเวลาเม็ดของเขาไปเอาไปขั่วเลยได้เลยครับพี่น้องนี่เอาไปขั่วได้เลยครับสุกแซ่บครับ มันนุ่มคือเข่านี่คล้ายๆกินข้าวครับพี่น้องครับ โอ้ย ลิงพี่น้อง
อือฮึ
เอาไปขั่วครับเป็นลูกเกาลัดครับพี่น้องครับ นุ่มครับเนื้อในของเขานุ่มพี่น้อง นุ่มคล้ายๆกินเข่ากิน เนื้อของ หัวก่อยนะครับ นุ่มครับ
โอ้ยยุง
ยุงพี่น้องเข้าป่าครับ ต้องรีบเก็บครับต้องรีบไปครับ
ตะไคร้ขาสั่นเนาะ
ยุงหลายๆพี่น้องต้องรีบไป
เก็บซอยเก็บซอยแน่เก็บซอยแน่ ปวดข้างในก็มี แต่ต้นนี่สุกหลายเลย
ต้นสุกก็มีพี่น้องต้
ต้นบ่สุกก็มี
นนั้นหล่นไปเบิดแล้วก็มีครับ
ที่บ้านเฮาล้นแล้วเนาะ
ครับ
อันนี้มาตัวอำเภอเด้อพี่น้อง
ต้นยังดิบอยู่ก็มี เต็มต้นเลยพี่น้องพุ่น ยุงก็หลายพี่น้องไอ้เก็บเฝ้าเก็บ
เพิ่นว่ามันคันเด้ออีพ่อว่ามันคันเด้อ เริ่มคันแล้วนะ
คันมือบ่
แม่น
โอ้ยยุงยุงพี่น้องยุงยุงยุง โอ้ยหล่นเต็มพื้นพี่น้องเอ้ย มันทนบ่ไหวนะทนบ่ไหวกับยุงพี่น้องครับยุงหลายครับ
ฝรั่งข้อยเห็นเห็ดหลินจือ ใช่แล้ว ไปใช่แล้ว น้ำตีนจ้าเนี่ยน้ำมันเนี่ย เอาเห็ดหลินจือเฮีย ญาติเหยียบแล้วอยู่ เหยียบอีหลี
เหยียบบ่
นี่เด้
เห็ดลิ้นจือ โอ้ย พี่น้องครับ บ่ไหวครับพี่น้องยุงหลายๆครับลาไปก่อนเด้อครับเด้อ พี่น้องครับ ยุงหลายครับพี่น้อง อย่าลืมกด Subscribe ให้ในเด้อพี่น้องครับกดไลค์กดแชร์ให้นะครับพี่น้องครับ มื้อนี้สวัสดีครับ